สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับ วันนี้ผมตระกูลลินทมิตรนะฮะ อยู่กับเจ้า Subaru Forester ไอ เอส Eyesight อ่ะพอบอกชื่อแบบนี้ หลายคนก็บอก เอ้าก็เพิ่งรีวิวไปใช่ฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวรถเนี่ยมีการเพิ่มแพ็กเกจชุดตกแต่งเข้ามา ในปีนี้มีการขายเฉพาะรุ่นท็อป EyeSight เท่านั้นว่าขายพร้อมกับชุดแต่งเนี่ยคุณลูกค้าสนใจไหม ก็ราคารวมชุดแต่งแล้วเพิ่มไปอีก หนึ่งแสน บาท คือไม่ได้แค่มีชุดแต่งรอบคันนะครับ แต่ยังมีฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมเข้ามาภายในตัวรถด้วยนะครับ อย่างเช่นกล้องรอบคันนะครับ รายละเอียดของฟีเจอร์ต่างๆ เรื่องของจอ ส่วนชุดแพ็กเกจพวกนี้ก็ไม่ใช่ว่าออกแบบมาเฉยๆนะครับ มีการออกแบบจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็นำมาใช้ใน Forester นะฮะ ซึ่งตัวชุดแต่งที่เขาเรียกว่า จี ที Edition เนี่ยนะครับ อันเนี้ยเป็นเจเนอเรชันที่ สอง แล้วนะครับ ที่ทาง Subaru นั้นพัฒนาขึ้นมาครั้งนี้เนี่ยนำมาใช้กับ Forester นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาไล่เรียงกันว่าชุดอุปกรณ์ตกแต่งที่ติดตั้งเข้ามาใน Forester เนี่ยติดตั้งเข้าไปแล้วทำให้ตัวรถมีความโดดเด่นขึ้นอย่างไรบ้างนะครับ ราคาตัวรถนะฮะเมื่อบวก หนึ่งแสน บาทเข้าไปแล้วเนี่ยราคาจำนวนเต็มรวมประกันนู่นนี่นั่นทั้งหมดแล้วเบ็ดเสร็จอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท นี่คือราคาเน็ตรวมกับแพ็กเกจ จี ที Edition นะฮะไล่เรียงกันเลยนะครับว่าในราคานี้เนี่ยคุณได้อะไรบ้างนะครับ ผมเริ่มที่ กระจังหน้าก่อนละกัน กระจังหน้าจริงๆเหมือนเดิม เหมือนกับตัว EyeSight เลยนะครับ EyeSight เป็นตกแต่งอย่างไรตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่ที่คุณจะได้เห็นติ่งแน่ๆก็คือนี่ฮะตรงกลางนะครับ ถัดจากโลโก้มาเป็นกล้อง ด้านหน้า เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้เนี่ยแสดงภาพของกล้องรอบคันด้วย ในงาน Motor Expo เมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับ ทาง Subaru เนี่ยก็ออกแพ็กเกจขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นแพ็กเกจย่อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการกล้องรอบคันนะฮะ ซึ่งอันนั้นเนี่ย บวกรวมกับ ราคาของประกันตัวรถ คือประกันตัวรถเดิมเนี่ยนะครับ มันต้องจ่ายเพิ่มจากราคาตัวรถไปอีก สามแสนสองหมื่น บาท แต่พอคุณต้องการกล้องเนี่ยคุณจ่ายเพิ่มอีก สองหมื่น เป็น สามแสนสี่หมื่น บาท นะฮะ ทีนี้ไปบวกกับราคาตัวรถอย่างตัว EyeSight เนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อแต่ตัวรถแล้วไม่เอาประกันนะครับรับประกันนู่นนี่นั่นกี่ปงกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามระยะทางเนี่ยนะฮะคุณจะต้องจ่ายตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทนี่แหละนี่แหละพอจะเข้าใจไหมใครไม่เข้าใจนะครับลองไปดูเงื่อนไขได้ในเว็บแต่ผมก็พูดประมาณนี้แหละพอมาตัว จี ที Edition นะครับเขาบอกรวมประกันแล้วนะครับแล้วก็บวกไปอีก หนึ่งแสน บาทคุณก็จะได้ออปชันอย่างที่ผมบอกมานะครับอ่ะก็คือกล้องรอบคันนะครับก็มีกล้องด้านหน้ากล้องด้านข้างนะครับแล้วก็กล้องด้านหลังของตัวรถ ชิ้นที่เห็นเป็นประจักษ์ชัดเจนที่สุดก็คือนี่เลย งาน ด้านหน้าบริเวณกันชนที่เป็นการตกแต่งแบบสีดำแซมด้วยวัสดุที่เป็นสีเงินนะเป็นสีเงินเงาเงานะครับดูของจริงเนี่ยดุดันขึ้นนะเขาต้องการให้งานตกแต่งพวกนี้นอกจากสปอร์ตแล้วนะครับให้มันดูดุดันขึ้นบริเวณด้านหน้าแต่ถามว่าสปอร์ตอย่างไรสปอร์ตบริเวณด้านล่าง เพราะว่าชิ้นงานสเกิร์ตตรงนี้นะครับมันจะยื่นออกมาแล้วไปรับกันกับสเกิร์ตด้านข้างด้วยคงไม่ไล่เรียงแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในตัว EyeSight ที่ผมรีวิวไปแล้วเนี่ยพูดไปหมดแล้วด้านข้างนี่ผมว่าล้อแม็กเป็นจุดที่สวยงามนี่ก็อยู่ในแพ็กเกจ Forester จี ที Edition นะครับยางเนี่ยติดรถเป็น Bridgestone Dueler นะแม็กอันนี้เป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วมีอักษร จี ที อยู่ตรงกลางแถบ background เนี่ยจะเป็นสีออกแบบฟ้าๆกรมท่าเข้มๆหน่อยนะครับส่วนแม็กเนี่ยเป็นปัดเงาสีดำเงานะครับตามขอบพวกนี้จะเป็นสีดำเงาสวยดีนะครับแล้วก็ดูหรูหราขึ้นด้วยแต่ก็ไซส์ของแม็กก็เท่าเดิมก็คือ สิบแปด เพียงแต่ว่าลายมันเปลี่ยนไปอันนี้ดูดีกว่าลายของ EyeSight รุ่นปกติเนี่ยมันจะออกแนวแบบ ทรงเป็นเป็นเป็นแบบใบพัดใบพัดหน่อยยางหน้ากว้าง สองสองห้า แก้มยาง ห้าสิบห้า อันนี้ซุ้มนี่ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับจุดที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือนี่เลยนี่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 สเกิร์ตด้านข้างนะครับชุดตกแต่งหลักๆเนี่ยมันก็คือด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังของการดีไซน์ชุดแต่งของ Forester ไอ้ จี ที Edition เนี่ยนะฮะเขาชื่อว่าคุณมาซาฮิโกะโคบายาชินะครับซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าทีมวิศวกรออกแบบของทาง Subaru นะครับอยู่เบื้องหลังนอกเหนือจากชุดตกแต่งอันนี้แล้วนะครับอย่าง Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ Subaru เอ็กซ์ วี ที่เคยมีชุดแต่ง จี ที Edition ในเจเนอเรชันแรกนะครับที่เขาใส่กับ ตัว เอ็กซ์ วี เนี่ยครั้งนี้ก็เจเนอเรชันที่สองเนี่ยนำมาใช้งานกับตัว Forester ด้วยนะครับ แร็กหลังคายังคงมีอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อตัวนี้เขาให้มาอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้า Subaru นะครับแล้วก็เห็นไหมฮะกล้องอันนี้กล้องด้านข้างก็มีทั้ง ซ้ายและขวานะครับเพราะว่าต้องรองรับเรื่องของการแสดงภาพที่หน้าจอตรงกลางนะครับการตกแต่งด้านหลังก็ไล่ตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับคงไม่พูดไอ้เรื่องแบบเสาอากาศ shark fin อะไรละนะครับเพราะว่าพูดไปละ อันนี้ คือประกบมาต้องมาดูที่เนื้องานจริงๆนะครับของเก่าอ่ะมันก็เป็นสปอยเลอร์ในตัวมาอยู่ละนะแล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามอยู่แล้วแต่ว่าไอชิ้นงานที่ตกแต่งอ่ะเพิ่มขึ้นเข้าไปก็คือเอามาประกบด้านบนเป็นสีดำเงาคือชุดแต่งเขาพอเป็นด้านบนนี้เป็นสีดำเงานะด้านล่างเป็นดำด้านก็มีการเว้าให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็ชิ้นชิ้นใหญ่ขึ้นนะก็ประกบลงไปเฉยๆสเกิร์ตด้านหลังนะนี่ชิ้นงานตรงนี้เองแค่นี้เอง ก็มีชิ้นงานที่เป็นสีเงินนะครับเหมือนกับทางด้านหน้าเข้ามานะครับอาเซนเซอร์จุดเซนเซอร์ก็ยังยังมีอยู่นะครับมีอยู่แล้วมีตั้งแต่ตัวที่เป็น EyeSight รุ่นปกติ ภายนอกก็จะประมาณนี้แหละ เราไล่เรียงกันอีกทีนะครับก็จะมีกล้องทางด้านหน้าที่คุณเห็นใช่ไหมครับเอาก็มีสเกิร์ตด้านหน้านะฮะมีสเกิร์ตด้านข้างนะครับมีสเกิร์ตด้านหลังมีสปอยเลอร์ด้านบนมีล้อแม็กนะฮะนี่หกแล้วนะที่เขาไม่ได้บอกก็คือนี่ มีเพิ่มสติ๊กเกอร์คำว่า จี ที Edition เข้าไป แต่ไอ้พวกนี้มีอยู่แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูฟีเจอร์ด้านในและก็ตัวสีสันของเบาะด้วยเพราะว่ามีการตกแต่งเพิ่มเติมเหมือนกัน อีกเรื่องหนึ่ง ที่น่าจะมีส่วนในการช่วยคุณตัดสินใจว่าคุณจะเอา เจ้าตัวที่มาพร้อมกับชุดแต่งหรือไม่นะครับแล้วผมว่าอันเนี้ยชุดแต่งเนี่ยได้ความสวยงามได้คุณสมบัติทางสายตาแต่สิ่งที่จะต้องทำให้เรามีความสะดวกสบายภายในรถเนี่ยก็คือเรื่องของหน้าจอฮะหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอคนละเวอร์ชั่น กับรุ่นตัวท็อปที่ไม่มีชุดแต่ง จี ที Edition นะครับ ตัวนี้ถ้าคุณจ่ายเงินอีก หนึ่งแสน บาทนอกเหนือจากชุดแต่งคุณจะได้หน้าจอขนาด แปด นิ้วที่มีฟีเจอร์ที่พัฒนาขึ้นมาเวอร์ชั่นใหม่กว่านะครับรองรับ Apple CarPlay อันเนี้ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งหลายๆคนนะครับติดไปแล้วกับการใช้ Apple CarPlay นะซึ่งพอมีแล้วมันสะดวกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมแตะให้ดู นี่ครับหน้าตา interface ต่างๆเนี่ยก็จะดูแบบทันสมัยขึ้นของเก่าต้องยอมรับจริงๆว่าทั้งความละเอียด ทั้งหน้าตาในการใช้งานมันดูไม่ทันสมัยเอาซะเลยนะครับแล้วผมก็ติติงไปเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องราคากับออปชั่นในตัวที่ไม่ได้เพิ่มมาแล้วก็ได้ชุดแต่งเข้ามาเนี่ยผมไม่ได้ติดใจอะไรเท่าไหร่จะติดใจก็ตรงหน้าจอนี่แหละนะครับว่าน่าจะทำได้ดีกว่านั้นแต่พอมาเป็นตัวนี้โอเคขึ้นนะครับทั้งรายละเอียดนะครับการมองเห็นตัวหนังสืออักษรตัวเลขต่างๆนะครับแล้วก็ใช้งานไม่ยากเย็นแต่อาจจะต้องใช้ความคุ้นชินหน่อยนะครับก็จะมีปุ่มโฮมอยู่ทางด้านล่าง ตัวรุ่นปกติอะตรงนี้มันจะเปิดออกมาได้แล้วก็จะมีช่องเสียบการ์ดเสียบ เอส ดี card นะครับแต่ตัวนี้เป็นปุ่มนะครับอันเนี้ยถ้าคุณกดคำว่าแอปเนี่ยนะครับมันจะถามคุณคือตัวเนี้ยมันจะต้องให้คุณเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเพื่อเชื่อมต่อกับระบบ Apple CarPlay นะครับแต่ที่เหลือเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆอย่างเช่นการตั้งค่านะครับนี่เห็นไหมฮะรองรับภาษาไทยแล้วนะครับภาษาเดี๋ยวดูหน่อยว่ามีภาษาไทยมีอังกฤษ ยู เอส นะครับอังกฤษ ยู เค นะมีภาษาจีนแล้วก็ เวียดนามมีประมาณนี้ แล้วก็มีภาษามาลายูด้วยนะไหนดูระบบเสียงหน่อยอ่าระบบเสียงของเขานะครับ มีเสียงต่ำเสียงสูง การปรับแล้วก็มีไอ้ Speed Sensitive Volume ก็คือระบบที่มันจะแปรผัน volume ตามความเร็วของตัวรถนะครับ หรือว่าตามเสียงภายนอกที่มันมีผลกระทบกับการขับขี่เนี่ยนะครับเครื่องเสียงมันจะเร่งขึ้นเอง เร่งเสียงขึ้นเองนะ ยู เอส บี อ่าอันนี้เราไม่ได้เชื่อมต่ออยู่นะครับ บลูทูธนะการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะฮะ แล้วก็อันนี้เลย มุมมองของกล้องรอบคัน อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ตัวเก่าเนี่ยมันจะมีเพียงแค่กล้องที่มองในจุดที่เป็นจุดอับสายตานะครับ ก็คือกล้องที่อยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถ แล้วดูบริเวณมุมล้อนะครับ แต่ตัวนี้เป็นกล้องรอบคันนะครับ ความละเอียดไม่เยอะมาก ผมว่าจริงๆรถระดับราคาประมาณนี้ควรจะให้ความละเอียดของงานหน้าจอดีกว่านี้หน่อย ผมว่าอันนี้มันยังแบบ อืม ไหนนะ อ๋อ ปรับตั้งเป็น สาม ดี ที ดี ได้นะครับ ที ดี สอง ดี ได้นะ คล้ายๆ เอ็ม จี เอช เอส นะฮะ อ่า ใช่ไหม แล้วก็ ดูรอบคัน นี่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 หมุนได้ หมุนได้ อ่า ด้านหน้านะครับ ก็เป็นกราฟิกรูปตัวรถนะ แต่ว่ากราฟิกนี่มีซันรูฟด้วยนะ <laughs> แต่รถจริงๆไม่มีซันรูฟนะ อืมอืมอืมอ่าตั้งค่าหน่อยสิ อ่าความสว่าง แล้วก็ความคมชัดเหรอ วันนี้ชัดสุดแล้วนะ นี่ชัดสุดแล้วนะครับ เต็ม limit แล้ว อันนี้ก็จะเป็นรอบคัน แต่มีดีกว่า เพราะบางทีเนี่ยไปขับรถนะครับ ยิ่งตัวนี้มีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ X-Mode ด้วยนะครับ Special X-Mode ก็สามารถที่จะเข้าไปในที่ที่มันแบบเป็นทางแคบทุรกันดารได้ ก็จะได้ดูอุปสรรคสิ่งกีดขวาง ถึงแม้ว่าจอจะไม่ได้ละเอียดมากมายเนี่ย แต่การมีเนี่ยครับ มันก็ช่วยคุณมองเห็นสิ่งกีดขวางหรือทางแคบนะครับ บางทีไปเลี้ยวเข้าตึกนะครับ เข้าห้างแล้วมันลำบาก แต่ตอนนี้ก็คงแบบงดการเข้าห้างไปก่อนนะครับ แต่บางทีไปลอดใต้สะพานไง ทางมันแคบมากๆนะครับ อันนี้ก็ได้ช่วยเราในเรื่องของการมองเห็นภาพรอบตัวรถด้วย เราเสียบ Apple CarPlay นะครับ มันก็จะมีเมนูขึ้นมา ก็จะมี ยู เอส บี อยู่ด้านล่าง ก็เสียบเข้าไปนะครับ เสียบสาย ก็จะมีให้เลือกนะครับ Web Link หรือว่าจะเอาเป็น Apple CarPlay อ่ะผมเลือก Apple CarPlay มานะครับ แล้วก็กดอนุญาตนะครับที่มือถือของเรา แอปพลิเคชันก็จะขึ้นมาแล้ว อย่างเช่น JOOX นะฮะ นี่ครับ เห็นไหม ปฏิทินนะฮะ แล้วก็การตั้งค่านะครับ Google Map เนี่ยแหละ อันเนี้ยคือสิ่งที่คนไทยอยากได้ เพราะว่าพอเชื่อมต่อไปแล้วก็ไม่ต้องมาแบบคอยดูโทรศัพท์นะครับ Map จาก Google เนี่ยมันใช้งานสะดวกกว่า เราคุ้นชินจากหน้าตาของโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วเวลาใช้งานไปนะครับ แตะเข้าไปก็เนี่ยเห็นไหมมันไวด้วย มันเสถียรด้วยเพราะว่ามันรับอินเทอร์เน็ต แล้วก็ประมวลผลจากมือถือของเรานะครับ ยิ่งเราใช้ Apple เนี่ยก็ตัว iOS ของเขาเนี่ยก็เป็นระบบปฏิบัติการของมือถือที่ถือว่าเสถียรอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วนะครับ นี่แหละนะครับที่เหลือมีอะไรอีกก็คือ มีเบาะฮะ ที่เป็นเบาะสีใหม่เป็น two-tone นะแต่เป็น two-tone แบบคือเขาไม่ได้ให้เบาะมาเป็นสีดำสนิทมันจะออกแบบมันเป็นหนังแบบออกไม่ดำสนิทอะนะแต่ก็จะคงคงต้องเรียกว่าสีดำแล้วก็มีสีเทาเออผมมองเป็นสีเทาเทาเทาอ่อนแล้วก็เทาเข้มมากกว่ามันไม่ถึงกับดำแบบมันไม่ใช่ดำอะแล้วก็มี รูระบายอากาศมานะครับแล้วก็เดินด้ายนะเป็นด้ายสีเทาดูดีเหมือนกันนะที่เหลืออย่างเช่นเนี่ย ไอตัวนี่กล้องนะครับสามารถกดได้ที่ปุ่มตรงนี้ได้เนี่ยแล้วก็ดูมุมของตัวรถได้ทั้งสองฝั่งนะครับตัวที่ไม่มีกล้องรอบคันเนี่ยมันจะดูได้แค่มุมฝั่งซ้ายฝั่งเดียวอืมเนี่ยดูกล้องด้านหน้าของตัวรถได้อีก แล้วก็กล้องด้านหลังกดกดเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้แหละครับลองไปเล่นกันดูไม่ซับซ้อนฮะผมว่าเล่นไม่ยากเล่นไม่ยากแล้วก็เราสามารถที่จะกดเมนูต่างๆได้เนี่ยกดปุ่ม Home ก็กลับมาหน้าจอ Home ได้คือรถบางรุ่นน่ะมันจะมีอย่างนี้เดี๋ยวผมกดให้ดู รถบางรุ่นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเชื่อมต่อ Apple CarPlay เข้าไปแล้วนะครับ มันจะมีเมนูของตัวรถเหมือนเป็นแอปพลิเคชันอยู่ให้คุณกดนะจะเป็น Mitsu นะจะเป็น Honda อย่างเงี้ย Mazda นะครับแต่ว่าของ Subaru เนี่ยเขาให้กดปุ่ม Home ก็จะมาฟีเจอร์ของตัวรถนะครับ สำหรับ สำหรับ Subaru Forester นะครับตอนนี้เลยคืออะไรรู้ไหมฮะเขาก็มีโปรโมชั่นเนาะช่วงโควิดนะครับที่เศรษฐกิจมันมาถึงแล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยเขาปล่อยตัวนี้เลยก็คือว่า ถ้าคุณรับรถนะครับหรือว่าจองรถในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะฮะเขามีแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษเลยก็คือดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยแต่ปัญหาคือไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับทั้ง Subaru Forester แล้วก็ Subaru เอ็กซ์ วี นะครับ นู่นเลยฮะเขาให้คุณไปจ่ายค่างวดปีหน้า คือปกติไอ้แคมเปญพวกเนี้ย ไอ้แบบว่า ออกรถปีนี้ผ่อนปีหน้าเนี่ยมันมักจะอยู่ในช่วงปลายปีก็คือมีเวลาไม่กี่เดือน สองสาม เดือน แต่ตอนนี้ด้วยโควิดฮะเขาก็ต้องกระตุ้นการตลาดใช่ไหมครับผมว่าก็เป็นช่วง ช่วงระยะเวลาที่ดีของใครบางคนนะโดยเฉพาะคนที่มีเงินถุงเงินถังอยู่แล้วหรือว่ามีเงินเหลือหรือต้องการที่จะ มี plan จะออกรถในกลุ่ม crossover หรือว่าในกลุ่ม SUV อยู่แล้วเนี่ยผมว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะ ใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพแต่สำหรับใครที่แบบรายได้นะครับยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ยังไม่มั่นคงอะไรผมก็ไม่ได้นำให้ออกรถช่วงนี้เพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย มันต้องดูตามมาตาเรือดีๆนะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าใครที่แบบมีเงินอยู่แล้วตอนนี้แหละครับคุณใช้สิทธิ์ใช้เสียงของคุณให้เต็มที่โปรโมชั่นง้อลูกค้ามาแน่นอนนะฮะ แล้วรถกลุ่มนี้นะครับไม่พอฮะใช่ไหมนี่คือ Apple CarPlay พออย่างตัว Forester นะครับยกสูงใช่ไหมยกสูงมากกว่าคู่แข่งอยู่แล้วน้ำท่วมมีโอกาสที่เราจะเจอได้เพราะช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าฝนนะครับเป็นช่วงปลายหน้าร้อนเป็นต้นหน้าฝนน้ำรอการระบายเพียบนะ แผนที่มีให้ดูเนี่ย จับกับ Apple CarPlay ไปก็มีแผนที่จาก Google Map ใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะครับเนี่ยครับแล้วยิ่งฝนตกรถติดใช่ไหมฮะอะไรที่คุณจะเจอก็รถติดนี่แหละฮะ Adaptive Cruise Control เนี่ยยกเท้าออกเนี่ยก็ไปชิวๆเนี่ยชิวๆอยากเร่งก็กดที่พวงมาลัยทางฝั่งขวามือตึ้งตึ้งตึ้งนะครับมีระยะอะไรบอกเสร็จสับ เวลามันจับรถยนต์คันหน้ามันจะมีกราฟิกขึ้น เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม นะครับเดี๋ยวคันหน้าจอดติดไฟดงไฟแดงรถเราก็จอดไปด้วยนะครับรถเราก็จอดเนี่ยผมอ่านเนี่ยเท้าเนี่ยเนี่ยมันก็เบรกแล้วเห็นไหม ผมตั้งไว้ที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ แต่รถวิ่งอยู่ สี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คลานตามรถยนต์คันด้านหน้าไป เนี่ย พอ รถจอดคันนี้ก็จอดจนจุดจุดนิ่ง อ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดูเนี่ย จะทำให้ดูทำให้ดู แถมยังมีพวกเนี้ย ระบบรักษาช่องทางจราจรนู่นนี่นั่นนะครับมามีเสียงเตือนให้คุณ ย้ำราคากันอีกครั้งนะครับกับราคาตัวรถ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท แม้ว่าราคาจะเพิ่มขึ้นมา หนึ่งแสน บาท แต่คุณก็ได้ ออปชั่นเพิ่มเติมชุดแต่งทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากขึ้น ที่สำคัญเลยคือกล้องรอบคันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามองตรงนี้ไปบวกกับ ฟีเจอร์ระบบความปลอดภัยที่ตัวรถมีอยู่เดิมแล้วอย่างเช่นตัว EyeSight นะครับ เจ้ากล้องคู่หน้าที่คอย detect ภาพต่างๆนะครับของตัวรถบวกกับตัว Adaptive Cruise Control นะครับที่จะสามารถทำงานได้จนถึงจุดจุดนิ่ง อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ทำให้ตัวรถยังคงให้ความคุ้มค่าอยู่นะครับ เพราะราคาที่ขยับขึ้นมาเนี่ยเมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้ว ก็ยังเป็นรถที่คุ้มค่าอยู่ดี แม้ว่าเครื่องยนต์จะไม่ได้แรงปรูดปาร์ตนะครับ แต่สิ่งที่คุณได้มามันค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง มันเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วสำหรับเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรตัวนี้นะครับ สิ่งสำคัญฮะ ทุกรุ่นย่อยของ Subaru Forester ให้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ และในตัว EyeSight เนี่ยให้ Special X-Mode มาด้วยนะครับ ซึ่งตัวระบบนี้เนี่ยยังสามารถทำงานได้มากกว่าระบบ All Wheel Drive ปกติ เพราะว่า มันควบคุมแรงบิดของตัวรถนะครับบริเวณที่มีอุปสรรคมากๆเช่นการใช้งานในเส้นทางที่เป็นโคลนนะครับหรือเส้นทางที่ต้องใช้แรงบิดตัวรถในการควบคุมให้ดีเนี่ยนะครับก็ถือว่าลุยได้มากกว่ารถยนต์ที่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเพียงแค่ all wheel drive ปกติทั่วไปนะครับนี่คือสิ่งที่ Subaru เป็นจุดเด่นของเขานะครับพามาดูกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Subaru Forester ชุดแพ็กเกจ จี ที Edition นะครับชอบไม่ชอบอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับโอเคเพราะฉะนั้นทำงานแบบนี้แล้วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ MassAutoCar ที่ ทำงานตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับทั้งทีมงานนะครับฝ่ายตัดต่อฝ่ายข้อมูลนะครับพูดเหมือนดูเยอะใช่ไหมเปล่ามีไม่กี่คน <laughs> แต่ว่านั่นแหละนะครับสิ่งต่างเหล่านี้ก็คือจะเป็นกำลังใจมากๆนะครับทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกท่านที่กดติดตามทั้ง Facebook YouTube นะครับเราก็จะได้เห็น traffic ขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมขอขอบคุณแทนน้องๆทุกคนไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ